เดี๋ยวฟังเสียงก่อน โอเคสวัสดีครับอเล็กสายเต้นมิวสิคครับผม อยู่กับวินเทจสวยๆกันต่อนะ <coughs> ปิดไปเยอะแล้วนะ บอกไว้ก่อน ใครที่ คือจริงๆคนที่ไม่ทันอ่ะค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน แล้วก็ทักแชทมา คือให้ผมเสนอให้ตั้งงบให้ขอขอขอเลยนะครับผมผมผมขออนุญาตไม่เสนอดีกว่า <laughs> ก็คือผมเป็นขายของอ่ะผมเป็นคนแบบนี้ ผมอยากจะลงให้ชมพร้อมๆกันนะครับ ผมจะได้อธิบายรายละเอียด อย่างเมื่อกี้ก็ลูกค้าล่าสุดก็ตั้งงบไว้ หกพัน พอผมแนะนำตัวนั้นตัวนี้ให้ สองสาม ผมไม่เคยแนะนำอันนี้ขอคุยนิดนึงนะ จริงๆอ่ะผมน้อยมากที่ผมจะถ้าให้ให้ผมแนะนำกีตาร์ให้และจะให้ผมแนะนำให้น้อยมากเลยผมก็เลยลองอ่ะแนะนำให้ดู ผมก็แนะนำรุ่นหนึ่งเขาก็อยากได้แบบนี้นี้อ่ะผมก็แนะนำพอคุยไปคุยมา เขาอยากได้พวกเทเลอร์พวกนู่นพอผมไม่คุยต่อ <laughs> นี่คือเหตุผลที่ผมไม่อยากแนะนำกีตาร์ให้ใครนะครับ อันนี้อย่าว่ากันนะ ถ้าคนที่เป็นพ่อค้าขายของเยอะๆ อย่างผมอ่ะก็จะเจอพวกปัญหาแบบนี้เยอะมาก ผมก็เลยไม่ไม่แนะนำให้ดีกว่า ให้ลงสินค้าให้ชมพร้อมๆกัน แล้วก็พิจารณาเอา แล้วก็สั่งได้เลย เอาแบบนี้ดีกว่านะครับ ทันไม่ทันอันนั้นก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เอ่อ เอฟ จี สามศูนย์หนึ่ง ใครอยากได้ไม้หลังสามชิ้นของ Yamaha ไว้เล่นบ้างนะครับผม เสียงดี ตอนแรกผมจะเปลี่ยนสายให้ ผมก็เลยไม่เอาดีกว่า ผมใช้สายที่มันติดมากับตัวนะ ตัวนี้จะเป็นสายเบอร์สิบแล้วกัน ก็เอาไว้ให้เล่นแบบนิ่มๆมือกันหน่อย เพราะว่าหลังๆเนี้ยใช้เบอร์สิบเอ็ดไปค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน <laughs> โอเค สามศูนย์หนึ่งหลังสามชิ้น เสียงดีนะ ตีคอร์ดก็มันเล่นสไตล์ picking ก็ได้ จริงๆ พวกกีตาร์ทรง dreadnought อ่ะมันเล่นได้ทุกแนว อยู่ที่เราจะเลือกเล่นจริงๆนะ พวกกีตาร์ dreadnought อ่ะมันเล่นเล่นได้ทุกแนวหมดแหละ โอเค เนื้อเสียงก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม <coughs> ตัวนี้อาจจะมีริ้วรอยบ้าง มันก็ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่นะครับผม ก็สวย โดยรวมแล้วก็สวยนะครับ ผมไล่ตั้งแต่หัวเลยแล้วกัน ลูกค้าลองดูไปด้วยแล้วกันนะครับผม อาจจะมีพวกเอ่อ อ่ะ ลูกค้าดูไปด้วย เดี๋ยวผมลดราคาให้ตัวนี้ อ่า มันจะมีพวกรอยบุบๆอะไรแบบนี้นะครับผม ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือกีตาร์ผ่านการใช้งานนะครับผม อ่า ดูไปด้วยนะ บางทีผมอาจจะไม่เห็นตำหนิตรงไหนก็ลูกค้าก็สังเกตเอาไปด้วยแล้วกัน ผม แต่ว่าผมจะแจ้งทุกจุดเท่าที่ผมเห็นนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ ผมขอบขอบตรงนี้นะครับ อาจจะมีพวกรอยกระเทาะบ้าง ลูกบิดเดิมๆของมันเลย Yamaha Japan อ่ะ คอนิดหน่อยครับผมตรงนี้เล็กน้อย ผมให้สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสนะ ตัวนี้ด้วยนะครับผมเล็กๆน้อยๆ ใครที่ซีเรียสเรื่องตำหนินะครับ ผมปล่อยผ่านได้เลย ไปหามือหนึ่งเล่นได้เลยนะครับ อ่าไม้หลังสวยมากเห็นไหม หลังสามชิ้นเนี่ยเสน่ห์ของสามศูนย์หนึ่งมันอยู่ตรงนี้แหละนะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากข้างหลังจะเป็นพวกขนแมวแค่นั้นเองเล็กๆน้อยๆทั่วไป ขอบข้างๆอาจจะมีพวกรอยสะกิดบ้างอ่าเห็นไหมเล็กน้อยนะครับผม ก็ริ้วรอยทั่วไปเล็กๆน้อยๆทั่วไปไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมอ่ามีรอยตรงนี้ด้วยนะครับผมสะกิดเล็กๆน้อยๆ <coughs> ข้างหน้าสวยเลย ก็อาจจะมีเดี๋ยวผมดูให้ อ่า มีพวกเอ่อ <coughs> ไหนวะ เดี๋ยวดูก่อน ตรงนี้ อ่าแค่นี้แหละ ก็ประมาณนี้ ก็ไม่ไม่มากเท่าไหร่นะครับผม <coughs> แล้วก็ขนแมวตรงพวกอ่าพวกรอย เวลาตี strum คอร์ดประมาณนี้เล็กๆน้อยๆทั่วไป <coughs> แค่นั้นเอง นอกนั้นสวยเลยโดยรวมแล้วสวยเลยอ่ะลูกค้าดูไปด้วยแล้วกัน โอเค อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เสียงดีมากเลยตัวนี้ อย่างที่ผมเคยแจ้งอ่ะกีตาร์ตัวไหนที่ผ่านการใช้งานมาเยอะๆ ตัวไหนที่แบบช้ำเยอะๆเลยอ่ะตัวนั้นเสียงดีอันนี้คือเรื่องจริงผมเคยเทียบหลายหลายรอบแล้วกีตาร์รุ่นเดียวกันปีเดียวกันที่ผลิตออกมากีตาร์นอนกล่องสภาพดีมากกับกีตาร์ที่ผ่านการใช้งานมาเยอะสู้กีตาร์ผ่านการใช้งานมาเยอะๆไม่ได้นะครับอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับ ตัวนี้เสียงดี โอเคก็ ตัวนี้เอ่อ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ แล้วกันนะครับผมโอนเต็มหนึ่งร้อยแปดสิบเก็บปลายทางสองร้อยห้าสิบ บาทรายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้เลยครับผมสนใจทักแชทส่วนตัวเลยไม่ต้องคอมเมนต์สวัสดีครับ